โอเคโอเคโอเคได้ละเข้าใจละ พรุ่งนี้ผมไปนะครับผม
ไม่ลง
เดี๋ยวนะ
แต่ดู
เป็น
ข้างนอก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติไซเบอร์พี่น้อง โอเคเข้าใจละ
ขอคุณครับ มาทีเดียว
ไปหาอะไรบ้าง
ยืดชน คุณก็จะให้
คอนแทคเลนส์ถ้าเคืองตาต้องรีบถอดออกเลยบอกเขาบอกจริงมันไม่ไม่ได้เคืองแต่มันรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น ผมขอ location ตึกพรุ่งนี้นะครับที่จะไปพบ พรุ่งนี้มีแถลงข่าวนะนะไม่รู้ว่านักข่าวเขาเขาเชิญน่าจะนักข่าวมาเยอะอยู่เพราะว่า พรุ่งนี้มีเกี่ยวกับการแถลง แต่การแถลงเกี่ยวกับเรื่องการ แบบพวกเว็บพนันพวกโดนหลอกลวงพวก อย่างต่างๆหน่อยแต่ว่าของเพื่อนเพื่อนนี่เป็นรูปแบบไหนเป็นรูปแบบไหนต้องรอติดตามเพราะว่า
มอบตัว
จริงๆคือมัน มันหลายเรื่องอยู่แต่พรุ่งนี้ไปถึงก็จะประมาณ น่าจะเที่ยงเที่ยงแถลงข่าวมาช่วงบ่ายโมงนะครับเพราะว่า ผมเดือดร้อนมากมีคนเอาผมไปแอบอ้างเยอะมาก คือไม่รู้ว่าคิดดีหรือคิดไม่ดีแต่ว่าเอาเราไปแอบอ้างแบบนี้นี่นี่ถ้าเห็นแบบนี้ระวังนะ
ฉลองชนะคดีแพรวๆเว็บผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะคืนกำไรให้ลูกค้า
เนี่ย
จะปล่อยเลทแต่คูณสิบเท่าที่เว็บ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เบส ใครที่เป็นหนี้อยู่ผมจะจัดการคืนกำไรให้หมดเอาใจพ่อแม่พี่น้อง
ใช่อันนี้คือ อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งคดีที่เราจะต้องดำเนินการนะครับพี่น้องว่ามันเป็นการตัดต่อเอไอ
ฝากฝากเพื่อลุ้นรับสิทธิ์
ซึ่ง คดีนี้คืออันตรายมากเอออันตรายมากพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะหาว่าเขาแบบ รวยเพราะทำเว็บพนันหรือเปล่าสินะโอ้ยถ้าทำเว็บนั้นรวยกว่านี้อีกไม่ทำวงเลยทำไงบ่เห็นวงแล้วเมื่อยดอก ถ้าจะรวยกะรวยแบบทำเว็บนะพี่น้องบ่ได้เห็นแบบบ่ได้มานั่งแบบนี้ดอกบ่ต้องมานั่งขายของดอกอืม นั่งเฮ็ดเว็บสบายอยู่เฮียนถ้าแต่มือเขามาจับอย่างเดียว เคยเห็นใช่มันขึ้นเต็มเลยมัน นี่มันเป็นแบบว่า
X เบสใครที่เป็นหนี้อยู่
ตัวต้มนี่
ผมจะจัดการคืนกำไรให้หมด เอาใจพ่อแม่พี่น้อง
เหมือนมากเลยนะ
และ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้าน ผมมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีให้ไปเลย
เหมือนมาก
คนละ หนึ่งพัน บาท รีบสมัครฝากเพื่อลุ้นรับสิทธิ์เครดิตฟรีกันด้วยนะฝากกดแชร์ด้วย
เออเรือเรือกูวะ เรือกูเองวะ
ทำเองหรือเปล่า
เหมือนจะกูเหมือนจะกูตกจากกูเหมือนกับกูอีกอะไอ้ที่อันคือคือมัน
ปากกับเสียงตรงกัน
ใช่ไหมมันเหมือนกับกูอย่างกูยังไม่เหมือนขนาดยังไม่เหมือนมันเลยนะเนี่ย
กูเหมือนใครอีก
มันเหมือนกับกูอีกอีตัวเนี้ย น่ากลัวมากแล้ว ไม่ถ้าเกิดอันนี้มันไปเผยแพร่ใช่ไหมล่ะมันเราเดี๋ยว ถ้าตำรวจกับว่าเขาเป็นเจ้าของอันคลิปอีกเขาต้องฝากไปบอกเพื่อน อืมเราต้องรีบไปบอกเพื่อนนะ ไม่งั้นมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะ มันจะ มันจะเป็นการเข้าใจผิดแต่ปัญญาเขาก็ว่าข่อยรวยผิดปกติอยู่ ผิดปกติมองได้แต่ละมือแต่เป็นนอนคือมีแต่ละมือ มีแต่เบาไปทะเลที่คือทั้งรถตู้มีแต่ละมือว่าอัน อันนั้นนี่ไรสวดสู้มือข่อยเป็นคนละมือเบาขันข่อยเห็นยังดำดำประจำเนี่ยข่อยจะละเมอพี่น้อง ข่อยจะละเมอเลยแบบจะเป็นโรคละมือแบบ ไปทั่วไปที่ เอาเตะเอาใส่มา เอาใส่มาเลย แจ้งแจ้งความถูกต้อง ผมไม่ได้แจ้งความผมเข้าไปแถลงข่าวเลย ไปแถลงข่าวเลยบ้านอาม่านบ่ เปียวเปียว
ก็เลยบอกมี
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเทนี่ก่อนก็ได้ แสดงว่าเจ้าดังครับ
อะไร
คือจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีอะไรอ่ะพลาสติกเหรอมันลงไปด้วย จริงๆแล้วอ่ะผมไม่อยากไปนั่นหรอกแต่ว่าผมกลัวว่า มันจะลามปามไปมันจะเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้วก็แบบ คนที่เขาไม่รู้อ่ะเออแบบ เขาก็จะพยายามเล่นรถยนต์เว็บบนรถจังไหนพี่น้องเอ้ยขายของให้ลูกค้ามือละสี่สาหาแสน อืม ขายของให้ลูกค้าวันละสี่สาห้าแสนนะเธอ น้องเบสก็โดน เอิ้นแพมนะจ้าเอิ้นแพมนะจ้า แพมเพิร์ดติ คนอย่างซื้อแพมเพิร์ด คนไรชื่อแพมเพิร์ดนี่ <coughs> ป๊าบกินน้ำเย็นเสียหน้าหนาว
นี่นะลูกค้าเราวันนี้
อันนี้คือเคสอะไรเดี๋ยวนะพี่นะ
ฮะ
อันนี้เขามาจากไหนเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เขาเป็นเป็นผู้หญิงน่ารักอยู่
หรอแล้ว
ใช่เขาเขาอยู่กรุงเทพเขาสั่งกินประจำ
ไม่ อืม
อืม
เป็นอายุเท่าไหร่
เป็นประมาณสี่สิบกว่าแล้วคนนี้นะแต่ยังยังได้อยู่
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องรีวิวเนาะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
น้อง
สวัสดีพี่บิว หนูตื่นเต้นจังเลยค่ะ
อ่าน้องทานมานานหรือยังครับ
ดีใจมากๆเลยค่ะ หนูตื่นเต้นค่ะ
อ่าน้องทานมานานหรือยังพี่ถาม
อ่ะหนูตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่
อ่าน้องจะวางสายอะไรไหมถ้าน้องไม่อยู่ตื่นเต้น น้องเป็นไงบ้างคือน้องกินนานๆอย่างยี่ห้อเนี้ย
สวัสดีค่ะ หนูหนูกินมานานแล้วค่ะพี่บีขา
แล้วแบบชอบอะไรในแบบในแบบสินค้าของเราครับในบันนี่เฮิร์บ
วันนี้เฮิร์บนะคะ เวลาหนูกินมันก็จะแบบขับโซเดียมออกไปหนูชอบปาร์ตี้มากเลยค่ะพี่
อืม
พอปาร์ตี้กับเพื่อนเสร็จนะคะหนูก็จะมาดื่มบันนี่เฮิร์บมันช่วยแบบขับโซเดียมออกมาหนูจะไม่ป่องค่ะพี่บี
อืม อืม เออแล้วแบบว่าคือแบบว่า เวลาซื้อแต่ละครั้งเนี่ยซื้อไปหลายห่อปะ
ซื้อหลายห่อเลยค่ะ วันนี้มีโปรดีๆด้วยนะคะพี่บิ๊กค่ะ
เออวันนี้คือมีโปรพี่น้องอันนี้คือคนดื่มจริงมันไม่ขมเนาะมันบอกขมคือมันไม่ขมแล้วที่สำคัญนะครับผมพี่น้องชงอย่างเงี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นชาเขียวแล้วมั่นหน้ามั่นโหนกชงอย่างเงี้ยชงน้ำเย็นได้เนี่ยแปลว่าคือชาเขียวที่มีคุณภาพวันนี้ปกติห้าห่อเท่าไหร่นะ
ตอนค่ะ
ห้าห่อสี่ร้อยเก้าสิบห้า
ห้าห่อห้าห่อสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทแต่วันนี้ห้าห่อเหลือเพียงแค่
สองร้อยครับ
สองร้อยบาทพี่น้องห้าห่อสองร้อยบาท
จะได้ค่ะ
เราไม่เคยมีหน้าม้าเราขายของเราไม่มีหน้าม้าเรามีแต่คนจริง
อย่าลืมนะคะ
โอเคขอบคุณ
พี่นีน่ามาแล้วค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องโนเนะ
น้องรอนี้นะขอบคุณรีวิวมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวค่อยคุยกับคนต่อไปน้องนนนี้น้องอะไรนะ
น้องโนเนะ
น้องน้องนนนี้
โนเนะ
โอ้ย
น้องนนนี้
โอ้ยเดี๋ยวนะ
น้องหน้ามาใช่คือตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเวลาเรากินเนาะพี่หน่องเวลาเขากินนี่ผมอยากจะกล้าพูดว่าอย่างนี้เลยแล้วหนึ่งห่อมีสิบซอง หนึ่งห่อแล้วซองเท่าไหร่นะห่อนึงเท่าไหร่วันนี้
มีโปรห่อเดียวอยู่ครับ
ขึ้นยัง
ยังไม่ขึ้นครับ
รออะไร
รอราคาพิเศษอยู่ครับ
โอ้ย
อ่ะราคาพิเศษได้อยู่แต่ได้นิดเดียวหกสิบบาท
อืม หา ห่อเดียวหกสิบบาท
ป๊าด
หกสิบบาท
กินได้ตั้งสิบวัน
พี่น้อง
คุ้ม
ทำอย่างนี้นะ สิบน้ำอย่างนี้สิบน้ำระหว่างวัน
ทำอย่างนี้นะ
จะแล้วมัน มันหอมหอมมันใบเตยหอมมัน หอมคือจังเขาต้มน้ำใบเตยกินพี่น้องเคยกินน้ำใบเตยไหม มันหอมอย่างไรแล้วมันไม่หวานแต่ผมกล้าพูดว่ามันไม่หวานมันเบาหวานพี่น้องมันมันไม่หวานเลยมันมันสามารถกินได้แบบสบายใจเลยเบาหวานครับพี่น้อง อืม
เพิ่งปล่อยไปห้านาทีแล้วนี่
ห้าทีไปได้หกหมื่น
หกหมื่นแล้วนะ
วันนี้ขออนุญาตขึ้นราคาแบบถูกๆห่อละหกสิบบาท ได้สิบซองลดบวมพี่น้อง ผู้ใดเป็นผู้ใดเป็นโรคแบบว่าเคยยังก่อน ใครกินอาหารแบบไม่ค่อยสะอาดผมอยากให้เอาไปล้างล้างดีมาก แล้วนะพวกที่สายดื่ม เมื่อคืนนี้ผมกินเยอะๆนี่ตื่นขึ้นมาก็กินนี่เลยนึกถึงนี่ก่อนเลยเมื่อคืนนี่ไปกินไปพวกพนักงานไปนั่งลองชอปเปอร์ กินน้องรี่เบิร์ดจะกลมพี่น้องตื่นขึ้นมาคือปวดหัวไหมปวดหัวแล้วก็ร่างกายแบบเพลียๆแล้วก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าอยากกินปันนี่เฮิร์บ ทำอย่างนี้นะเอาใส่ขวดอย่างนี้เลย
ครูครับ
เอาใส่ขวดอย่างนี้
คูปองให้เขาหน่อยได้ไหมครับคูปองหมด
อืม เอาใส่ขวดอย่างนี้เลย เอาใส่ขวดจังสีพี่น้อง แบบนี้เลย เอาใส่ขวดอย่างนี้เลยอืมกินดีจริงค่ะอร่อยห้าห่อคุ้มกว่าผมบอกว่าแล้วก็เอาห้าห่อซะห้าห่อราคาพิเศษเลยเพียงแค่
ขอได้กี่ชิ้น
ร้อยเท่าไหร่เมื่อขึ้นเท่าไหร่นะ สองร้อยเนาะห้าห่อสองร้อยเนาะใช่ไหม ห้าห่อสองปลาหมูให้แน่ปลาหมูให้แน่ห้าห่อสองร้อย ห้าห่อสองร้อย กินแล้วปวดมันกินแล้วมันจะปวดฉี่นะเพราะว่า นางจะขับพวก เขาเรียกว่าอะไรนะขับพวก
เหงื่อครับปัสสาวะ
ปัสสาวะออก อันพวกไขมันพี่มันจะขับออกพี่น้องมันจะขับดีดี คือนางใส่สมุนไพรเยอะมากเนี่ย ชาเขียวใบโอ้สมพรมันหอมใบเตย ใส่ชาเขียวใบเตยใบบัวบกใบมะรุมผักเคล ผงมัทฉะแค่นั้นแหละพี่น้อง เนี่ย กินง่ายมากแล้วเติมนะเติมได้อย่างนี้เลยเติมอย่างนี้เลย เติมอย่างนี้เลยเติมเนี่ย เติมมันๆไปเลย ไม่จาง เติมมันๆไปเลยไม่จางบ่จางพี่น้องมันๆไปเลยบ่จาง
สองรอบไปแล้วนะจ๊ะลูกค้าคนที่สอง
ไม่จาง
ลูกค้าคนที่สองบอกว่า
พร้อมยัง
พร้อมแล้วว่างั้นทำยังไงดี
เอาอย่างนี้ใครบวมโซเดียมบ่อย ใครกินส้มตำอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งถามหาพวก ดีท็อกไฟเบอร์อย่าเพิ่งไปถามไม่ต้องถามไม่อย่าเพิ่งถาม อันนี้คือคนละเรื่อง อันนี้คือแนวสมุนไพรเป็นชาสมุนไพรโดยตรงชาเขียว green tea ชาเขียวตราปันนี่เฮิร์บ เน้นสมุนไพรเน้นเขาเรียกว่าไงนะที่ขนาดมึงไม่ชอบมึงมึงเออเอาสมมติว่ามึงไม่กินสมุนไพรนะที่มึงไม่ชอบมึงกินได้ปะ
แต่ก่อนนะไม่เคยกินชาเขียวอะไรที่มันเป็นซองๆกินบ่ได้นี่เป็นซองสิกินบ่เป็นเลยนี่
เออ มึงไม่ชอบมึงกินได้ปะ อืม
ซองก็ชมนะ
เราไลฟ์ครั้งเท่าไหร่เนี่ยครั้งที่เท่าไหร่มันอะไรเนี่ย
ครั้งที่สามแล้วมั้งนี่
ครั้งที่สอง
สาม
ครั้งที่สองใช่ไหมวะสองหรือสามวะ
สอง
สาม
สอง
สอง
สองมึงขึ้นมาสามมาแต่มึงมึงมาแบ่งงานอะไรกับกูมาเนี่ยคนละงานปะนี่ คนละงานปะเนี่ย
นี่รีบมา
คนละชาอีกอันหนึงที่อยู่
อันนี้คือดูเติมแล้วอย่างนี้เลยนะหอมใบเตยแต่ไม่หวานไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่เองเลง คือดื่มแล้วไม่เองเลง เนี่ย พี่น้องแล้วบอกตรงบางบางวันบอบบี้ก็จะจะบวมอยู่เพราะว่ากินดึกเขาเป็นคนกินดึกเขาอยากคือยังคอยกินเขาสิคอยหิวเขาก็กินแล้วตื่นมาคอยท้องป่องเคยเป็นบ่เราไม่ได้อ้วนนะเราไม่ได้เราไม่ได้พีแต่ว่า คือท้องมันป่อง เนี่ยเอาอันนี้ไปขับเลยเอาอันนี้ไปขับออก เอาแก้วนี้ไปขับออกเลยพี่น้องคือกินดีจริงๆกินแบบไม่เย็นก็ได้บางคนไม่สิไม่ชอบเย็นเนาะอันนี้แบบร้อนป๊าดขอกินแบบลายแบบ แบบร้อน พัดเสียงลม อืม
หน้าหนาวอย่างนี้ต้องชงสามร้อน
ขอโปรห้าซองหน่อยจ้ะโปรห้าซองตอนนี้นะครับ
ร่มเย็นๆเนอะ
จากเกือบห้าร้อยนะครับ
ปากโมไฮเน่
เหลืออยู่แค่สองร้อยนะครับ คูปองหมดแล้ว แต่ถ้าคูปองสองร้อยหมดก็จะขึ้นไปเป็นในราคาอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ
ห้าห่อสองร้อยบาท ห้าห่อสองร้อยบาทพี่น้องห้าห่อสองร้อยบาทแบบจุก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 ไปเลยพี่น้องราคาแบบพิเศษพิเศษ
จุกจุก
เออ
ทานแล้วค่ะหอมมากค่ะด
อ่าโอเคคนต่อไปเขาพร้อมหีรือยังครับ
ลูกค้าคนต่อไปพร้อมแล้วนะครับเป็นเป็นนิดบอกเลยว่าเป็นเป็นแม่บ้านเป็นทำงานสายแบบแม่บ้านเลี้ยง
โอเค อ๋อ อ๋อไม่ใช่ผู้ไม่ใช่เด็กหรอ
ไม่ไม่ใช่เด็กเป็นเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอยู่บ้าน
ชาชาคนนี้แบบคนที่มีอายุแกชอบเขาชอบทานมาก
ใช่ แล้วคนคนแบบ
อ๋อ
นี่แหละ
เอามึงโทรให้ละอ่า
สี่สิบห้าสิบอย่างนี้แหละครับ
อุ้ยแต่ว่ากินอุ่นแบบมีแฮงคอมาก มีแรงคอสุดๆโอเคอันนี้เป็นอันนี้จากบ้านเหรอจากทางบ้านใช่ไหม
อุ้ย อันนี้อันนี้อยู่บ้านนี่เป็นแม่บ้านอยู่น่าจะเป็นเผ่ามง
อ๋อ
อืม
แป๊บนึงนะ
น่าจะเป็นเผ่ามง
อ่ะ สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณยายคุณยายอัน
กินดีมากเลยค่ะ
คุณยายได้กิน
ยายกินยายชงใส่น้ำกินตลอดเลยค่ะกินทั้งวัน
โอ
ทำการบ้านไปยายก็ติดไปค่ะ
้ โอ้ ยายกินทุกวันเนี่ยยายชอบรสชาติแล้วยายขมบ่
ยายยายว่ามันหอมมันหอมมันกินดี
อืม อืม
มันหอมอันใบเตยเพื่อใส่ใบใบเตยมามันหอมอีหลี ยายชงใส่น้ำใส่น้ำมันใส่ขวดยายก็กินกินทำงานบ้าน
เออ อืมกินแล้วมีแห้งว่ะยาย
มีแห้งค่ะ
โอ้ยายกินมาด่วนแล้วบ่
ตำปูเดียวกับปวดขึ้นเกาแต่กันกินอันชาเขียวค่ะบ่เกี่ยวกัน
วิ่งแต่พูดแล้วเสียพื้นตินั่น
โอ้อันถึงหัวยายน่ะมันเป็น
เงียบไข่เงียวดิ
อันถึงหัวยายคุณคุณอยู่ได้มันเป็นคุณคุณบ่อันถึงหัวน่ะก็ได้
ยายทำก็เหี่ยวเบิ่งเหี่ยวยายบอ
โอ้ย ยายกินแล้วแบบว่าเมียวดีบอครับครับเมียวมันดีบ่ยาย
เหี่ยวดีค่ะเดี๋ยวยายสิเหี่ยวให้เบิ่ง้
โอ ยนอบัดเนี่ย
เยอะไปเบิ้ง
โอ
ยาย้
โอ
กินอันนี้มันเหี่ยวดีดีตัว
้ เขาว่าชาปันนี่เฮิบนี่มือนี่จัดโปรได้ย้ายจากหาร้อยนี่เหลือเพียงแค่สองร้อยอันบอได้หาห่อ
จ้ายายกดแล้วอัน
หาห่อ หาห่อใหญ่ๆนี่พี่น้องห้าห่อใหญ่ได้ทั้งหมดห้าสิบซองเพียงแค่สองร้อยบาทส่งฟรีเออยายอย่าลืมกดนะของยายใกล้หมดยัง
ยาย จ้า ยายกดแล้วยายกดตะกร้าแล้ว
โอ้ เอาแค่ยายเอา
เออ
ขอบอันรีวิวในว่ารสชาติกินดีบอมันมันรสบวมที่ดีบอแบบตื่นขึ้นมาเป็นอะไรแน่แบบเขากินโซเดียมเป็นไรเนี่ยยาย
เจ๊ ดีได้ได้ ได้กินแล้วได้สเลเดอร์อย่างที่ว่าเป็นสี่
เออ
ได้บอกปวดได้ล่ะ
อันนี้ยายกำลังเห็นอย่างกำลังล้างน้ำอยู่บ่ยาย
คุณยายกับสเลเดอร์ได้ล่ะ
ล้างของน้ำอยู่กับอันสามารถค่อยไปดูได้ตี
แม่นจ้าอันเบิ่งเงียวย้ายบอกย้ายต้องเงียวหามันก็ขับโซ่เดียงนี่โลกมีลา
โอ้ยว่าอยากเบิ่งดอกยายมันเป็นตะยาน โอเคยายเอาขอบคุณหลายเด้อสำหรับลูกค้ารีวิวนะครับลูกค้าดื่มจริงทานจริงไม่ใช่หน้ามานะครับ ลูกค้าจากทางบ้านจ้า ลูกค้าจากทางบ้านนะครับ
ตอนนี้หลายคนถามว่าต่างจากสูตรหนึ่งสูตรสองยังไงสูตรสามนะครับตัวนี้เป็นการพัฒนาสูตรมาจากสูตรหนึ่งสูตรสอง
นะ อ่า
ความหวานนะครับก็คือไม่มีหญ้าหวานสูตรหนึ่งสูตรสองจะมีหญ้าหวานนะครับส่วนสูตรที่สามไม่มีหญ้าหวานแล้วก็มีความเข้มข้นแล้วก็พัฒนาสูตรมาให้แบบพรีเมียมกว่าเดิม
จะไปใส่ยาหวานทำไม ในเมื่อพวกเราชาวคณะก็อยากหุ่นดีก็อยากดูดี จะไปยังอยากหวานติดหวานติดอย่างทำไม กินแบบนี้หอมใบเตยพี่น้องให้บุญดมดูหอมไหม ดมดูซิหอมไหม หอมมากแล้วกินอุ่นๆมีแฮงคอบ้างนะตี้มึงกูอยากมึงลองมึงจะแบบว่ามึงจะชอบ
กินอุ่นแบบ มีแห้งมีแห้งเหรอ
ต้องไปเอาอีกแค่มึงมา มึงจะมึงจะแบบว่าอุ้ยเป็นแบบเป็นแบบพวกเป็นบัตรเป็นวัดเป็นพวกพุ่มแพนกินนะสิเลย
ภาษาอีสานแปลว่า สดชื่น กระปรี้กระเปร่า รู้สึกดีสบาย
เออ เออ เอ ไอ
อีหยังล่ะ
มันบอกเอง
กูว่าเอาวางไหนคือมันได้เบามันคือได้เบา
มันได้ยินเสียงเราไงเราเรา
หรอ
keyword อะไรไม่รู้เมื่อกี้
มีแหงแปลว่าอะไร ซิริ
มันเป็นซัมซุง
เอาตี เอาตี อืม
ช่วงนี้หน้าหนาวเราต้องกินแบบอุ่นๆเนาะคือมีแห้งดีเนาะ
ดม ดีอุ้ยดีนะตี
เออ
ดีแล้วกินแล้วมันขับโซเดียมดีมาก วันนี้หนึ่งห่อเท่าไหร่ครับหกสิบ
หกสิบบาท
หนึ่งห่อหกสิบบาทหรือจะเอาไปชองก่อนแม่งบหน่อยแม่บักลางบแม่หน่อยเอาหกสิบบาทไปลองเลย ผมกล้าพูดเลยนะอีกสักหน่อยนี่ผมจะบอกว่าพี่ถ้าเกิดจะให้ผมบ่อยไลฟ์บ่อยเนี่ยพี่ไปผมเป็นพรีเซนเตอร์ซะ
ตอนนี้ก็คือคนที่สั่งห่อหนึ่งตั้งแต่ไลฟ์ที่ผู้ใหญ่บ้านไลฟ์
จ้า
รอบแรก
จ้า
เขากลับมาสั่งโปรห้าห่อบาง
อืม
เฮ้ย
บางคนตุนสิบห่อยี่สิบห่อ
คนที่สั่งไปแล้วห่อเดียวกลับมาสั่งห้าห่อเพราะมันคุ้มกว่า
feedback ตอนนี้คือ หอมทานง่าย
หอมกินถ้ากินแล้วขมมาเตะปากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แรงๆเตะแรงๆเลย
หลายคนบอกว่ากินชาเขียวแล้วนอนไม่หลับอันนี้มันจะช่วย
ว้ายอันนี้นอนหลับดีนะ
นอนหลับดี
คือกินแล้วแบบอาจจะไม่ตื่นเลยก็ได้บางทีเพราะนอนหลับดีมาก
หลับดีจริงๆ
เนี่ยพี่น้อง
ฮอตเก้าเก้าเก้าแล้วนะครับตะกร้าตอนนี้นะฮอตเก้าเก้าเก้าแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เมน
แรงมาก
ใครที่เหงื่อ
พี่น้อง
ตะกร้าห้า
เหงื่อ
เบิ้งที่หลัง
ห่อ
เหงื่อน้อยๆเหงื่อไม่ค่อยออกแนะนำให้เอาไปลองทานนะครับ
เอาตีมึงมึงมึงสิมึงมีแหงตับมีแหงปอดมีแหงคอมากมีแหงตับมีแหงปอดมีแหงคอสุดๆเก้าสิบ เก้าบาทไม่ขายขายห่อนี้สิบซองหนึ่งห่อไม่สิบซองเอาไปเลยเพียงแค่ในราคาพิเศษเพียงแค่เพียงแค่หกสิบบาท
แต่ถ้าซื้อห้า
หกสิบบาท
ซื้อห้าห่อตกห่อละสี่สิบบาท
อุ้ยเอาห้าห่อดีกว่า พี่น้องเอาห้าห่อดีกว่า เอาห้าห่อดีกว่าผมว่ามันคุ้มกว่ากันนะ เชื่อผมผมเรียนมา
ชงน้ำอะไรก็ประสิทธิภาพเหมือนกันครับ
ชงน้ำเย็นอย่างนี้ก็เลือดน้ำแข็งเลือดชงน้ำขวดเขย่ากินเนี่ย เนี่ยพี่น้องแล้วไม่ตกค้างนะพวกนี้ไม่ตกค้างในร่างกายเราพี่น้องกินแล้วไม่ตกค้างในร่างกายเฮาคนที่ทานไม่ได้คือคนอะไรบ้าง หนึ่งคนเป็นโรคไต คนเป็นโรคไตเนี่ยอย่าเพิ่งทานเพราะไปรักษาไตก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาอยากอันลดบวมลดอะไรถอแต่นอกนั้นกินทั้งหมดแหละพี่น้องกินทั้งหมดหลับพี่น้องเนี่ย
อ้าว
เนี่ย
วิมีแรงมากจริงๆมีแรงมากแบบ
เห็นไหม มีแรงตับแรงปอดไหม
อีหลีแบบพี่กรอบๆเลย
นั่นกูบอกเลยอ่ะมีแรงตับแรงปอด
หอมพร้อม
หอมขึ้นดัง
น้ำน้ำร้อนมันจะหอมกว่าน้ำเย็นนะ
ใช่
ใช่เพราะว่าชามันจะได้แบบอันนี้กว่า
จริงๆมันหอมหืนๆเลยอ่ะ
หอมขึ้นดังอีหลีพี่น้องหอมแบบหินๆเลย
จิบระหว่างวันก็ได้ครับทานเวลาไหนก็ได้ยกเว้นตอนหลับ
เอาไปจิบตอนทำงานนะครับหลังอาหารอย่างนี้แหละก็ก็ดีเหมือนกัน
มัน แล้วกินเย็นนะเนี่ยมั่นใจไหมล่ะมั่นไหมล่ะเป็นชาเขียวยี่ห้อไม่กี่ยี่ห้อที่ทำได้นะที่เอามาชงใส่น้ำเย็นแล้วไม่ขมปกติมูจะกับล่องเมืองที่ล่ะมูจะเอาไปส่งใส่น้ำ น้ำเย็นๆที่ล่ะครับว่าขมไตว่าเนี่ย
กินไปแล้วข้อบ่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ
กินแล้วคอไม่แห้งกินแล้วไม่เจ็บคอพี่น้อง
บ่เฟือนข้อนะ
กินแล้วมีแรงคอดีมากไม่หิวไม่ค่อยหิวน้ำจิบระหว่างวันคือดีมากจิบอย่างนี้เลยเนี่ย อันอันนี้คือเอาใส่ขวดเราจะให้ให้ดูหลายๆอย่างอันนี้คือกรณีที่ใส่ขวด กรณีใส่กรณีใส่ขวดเป็นแบบนี้แล้ว ซองซองหนึ่งอ่ะ ซองหนึ่งอ่ะคือ
น้ำไม่ไป
บาไอซองหนึ่งเราใส่น้ำได้กี่เท่าไหร่นะกี่เหยือกไหม
ซองหนึ่ง ขวดใหญ่ก็ใส่ได้ครับหกร้อยเอ้ยขวดใหญ่เท่าไหร่นะปกติขวดเล็กหกร้อย มิลลิลิตร
เออ
ใช่ใส่ขวดใหญ่ก็ได้ครับก็คือยังมีความเข้มข้นอยู่
อืม
แต่ถ้าขวดเล็กนี่ดื่มหมดเติมน้ำลงไปอีกก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิม
มันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะใครเพิ่งเข้ามาผมจะเรียนให้ฟังว่าคือชาตัวเนี้ย ขับโซเดียม ลดบวมพี่น้องมันจะบอกให้มันจะบอกให้บอกให้ซอยบ่ให้บวมกายเขาจะบอกให้บวมกายเขามันจะบ่บวมนั่นแหละความหมายแล้วหนึ่งห่อนะหนึ่งห่อมีทั้งหมด สิบซอง และวันนี้ผมขอแนะนำว่าถ้าปกติราคาถ้าเอาห้าห่อถ้าเอาห้าห่อปกติห้าร้อยแต่วันนี้สองร้อยบาทส่งฟรีห้าห่อสองร้อยบาทส่งฟรีเออ
ตกห่อละสี่สิบบาท
ป๊าดถูกแห้ง ถูกมาก ถูกจริงๆ อันนี้ไม่ไม่ได้พูดถึงว่าคนอ้วนไม่อ้วนนะไม่ไม่ได้พูดถึงว่าลดความอ้วนเลยนะพี่ผมเบาๆถึงเพราะว่าตัวนี้คือนางลดโซเดียม คือความบวมของร่างกายเจ้านะ เออเจ้าบวมร่างกายเจ้านะเจ้ากิน กินเลยถ้าวันนี้คุณบวมโซเดียมคุณกิน ให้คุณกินฮิลากิน ฮิลากิน
ตอนนี้
เลือดว่ะ
ลูกค้าคนต่อไปพร้อมแล้วนะครับผม
อืม
ติดต่อได้แล้ว ติดต่อยากมากลงมาจากภูเขา
มา หรอ
จริง
ผู้หญิงผู้ชายทีนี้
ราคาโปรโมชั่นคูปองสองร้อยบาทได้อีกแค่สองร้อยท่านนะครับ
ๆเป็นพ่อบ้าน
อีกสองร้อยคนเนาะ
สองร้อยคนเป็นราคาปกติเลย
คูปองพิเศษสองร้อยบาทห้าห่อห้าห่อสองร้อยบาท คูปองห้าห่อสองร้อยบาทนี่มีอีกแค่สองร้อยคน
ใช่ครับ
เพราะแล้วกดเลยนะครับผมจากห้าห่อห้าร้อยวันนี้ห้าห่อเหลือเพียงแค่สองร้อยบาทแล้วส่งให้ฟรีอ่ะโอเค เพราะแล้วกดตะกร้าเลยนะครับผมอย่าลืมกดยืนยันด้วยนะอย่าลืมกดยืนยันออเดอร์ด้วยวันนี้นะครับผมจากราคาผิดปกติเลยราคาห้าร้อยเหลือเพียงแค่สองร้อยแล้วส่งให้ฟรีอ่ะคนต่อไปครับเป็นน่าจะเป็นลูกค้าทางเป็นแบบแนวแบบว่าบ้านๆเป็นชายบ้านๆเป็นเป็นผู้ชายบ้านๆอยากเห็นหรือยังอยากเห็นคนต่อไปหรือยังเพราะแล้วกดตะกร้าก่อนกดยืนยันด้วยนะครับกินได้ไม่เกินสองซองค่ะเขาบอก ต่อวันเหรอ ไม่รู้อ่ะผมกินวันผมกินวันหนึ่งซองหนึ่งผมกินจิบไปเรื่อยอ่ะผม
ก็ควรเมื่อกี้กินทั้งทั้งวันพอดีกินจิบ
ผมเอางี้นะพี่น้องผมกินตอนเช้ากลางวันแล้วก่อนนอนผมกินเลยผมนอนหลับกินแล้วนอนหลับดีใครบอกว่ากินชาแล้วไม่หลับวะมาโอเคสวัสดีครับลูกค้าทางบ้านนะครับโทรวิดีโอคอลเสียวมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับ
เป็นไงบ้างครับลูกค้าพี่พี่ผู้ชายเอ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
ผม ผมกินตลอดเลยครับสำหรับตัวนี้ครับนี่ กินแล้วผมก็มีกำลังวังชามาหลบหญ้าเสียหญ้าได้
โอ้คือพี่กินตลอดเลยพี่แบบกินแล้วทำงานอย่างเงี้ยนะพี่
กินแล้วทำงานครับ กินแล้วทำงานตลอดเวลาครับ ผมเป็นเกษตรกรนี่
อืม
ผมอยู่กับไร่กับนานี่ ผมก็กินครับ
อืมแสดงว่าแสดงว่าคือแบบว่ากินแล้วแบบมันก็ไม่ได้แบบใจสั่นหรือแบบคอแห้งใช่ไหมพี่
ไม่ได้ใจสั่นครับ มันกินดีมากๆครับ มันจะขับโซเดียมมาทางเหงื่อเราเหงื่อเราก็จะออก
พี่ พี่กินวันละกี่วันละกี่ซองครับ
เราอยากปวดเงี้ยวตลอดเวลา
พี่กินวันละกี่ซอง
กินวันละซองครับ
โอ้เพราะแล้ววันนี้ผมจัดโปรให้จากราคาพิเศษเลยพี่ถ้าพี่ดูอยู่เนาะแบบหลังหลังจากวางสายพี่สามารถกดไปกดโปรได้จากห้าห่อนะห้าห่อราคาห้าร้อยแต่วันนี้เหลือเพียงแค่ สองร้อยบาทเลยพี่สองร้อยบาทแบบพิเศษพิเศษเลยจากห้าร้อยเหลือสองร้อยได้ห้าห่อกินได้ห้าสิบวันพี่โปรสองร้อย
โอ้เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆครับ ผมจะไปกดตะกร้าครับ
เอาวันนี้พี่อยากบอกอะไรคนที่ไม่เคยกินครับพี่
อยากให้ทุกคนลองครับ อยากให้เอาไป ให้พ่อให้แม่ ให้สามีกินเยอะๆครับ
อืม
จะได้กินดี
ครับ
นี่อีกจักหน่อยอันเพื่อนผมก็จะมาตั้งวงกัน ก็จะ ดื่มปาร์ตี้กัน ผมก็ต้องกินตัวนี้ครับ
อ๋อคือเขาบอกว่าสายปาร์ตี้กินตัวนี้ได้นะแล้วเวลาตื่นขึ้นมามันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยแห้ง
ใช่ครับ มันจะเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
เออเพราะ เอฟ ซี อะ เอฟ ซี คือหัวลูกค้าเนี่ยมารยาท เอฟ ซี เราไม่ค่อยดีนะเวลาลูกค้ามารีวิวอย่าตลกลูกค้าเราสิคือลูกค้ามันไม่ใช่หน้าม้านะคือคนกินดื่มดื่มจริงๆเลย
ผม
เนี่ยการเม้นห้าเนี่ยมันไม่ให้เกียรติลูกค้านะ
กินจริงๆ
อืม
ถ้าไม่เชื่อว่าผมกินจริงๆ เตะปากผมเลยครับ
เออ
ไม่งั้นก็เตะปากคุณบิ๊กได้เลย
เตะปากได้เลย
คือบอกเลยว่า
พี่ไหนเอามาเข้ากล้องได้ไหมครับผม
เอ่อ ร้าน เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามให้นะครับแป๊บหนึ่งครับ
โอเค โอเคเดี๋ยวไปตามร้านสาว อืม
ตาม
เดี๋ยวครับแกไปไปตามร้าน
ยังตามหลานสาวอยู่นะครับผม
ไปตามร้านสาวอยู่อีกคนหนึ่งเขากินจริง
ใช่ใช่ จริงๆกินจริงๆ
กินจริงเขากินจริงๆ
พูดเลยลงใหญ่หนาบ้านกับลูกค้าเขาก็ได้
อร่อยเวลาดูเวลาลูกค้ามาวิดีโอคอลอย่าอย่าทำอย่างนี้มันเสียมารยาทเดี๋ยวมันเม้นตลกลูกค้าไปหาเมนเล่าพี่น้องแล้วอุตส่าห์ตั้งใจวิดีโอคอลแบบเนี่ยเขาตั้งใจแบบมารีวิวเขาดื่มจริงไงเราต้องให้เกียรติเขานะ
จริงๆ เขาเขาอยู่แดนไกลเขาก็สั่งได้นะ
ใช่เขาไม่ใช่ตัวตลกนะทุกคนทุกคนมองเขาเป็นเขาเป็นตัวตลกไม่ได้นะ
เมน
จริงๆอย่าทำเถอะขอร้อง ลองกินแล้วใจไม่สั่นเอาอย่างนี้ผมขออ่านขออ่านเม้นหน่อยขออ่านเม้นคนที่
สาวกำลังมาครับร้านสาวกำลังมาครับ
โอเคผมขออ่านเม้นหน่อยว่าใครเคยกินแล้วกินแล้วเป็นไงบ้างผมขอคอมเมนต์มา สี่พันคนมา ตอนนี้หนึ่งเท่าไหร่แล้วหนึ่งแสนบาทแล้วนะครับแท้แดนว้าวเจ้าก็ดูปะ
แสนเอ็ดแล้ว
อู้เจ็ดร้อยบาทแล้วว่ะ
ค่ะ
น้องเข้ามาแล้วอ่ะเร็วมากเลย
สวัสดี
อ่าโอเค
สวัสดีค่ะพี่บี
เอาลานสาวมาแล้ว
สวัสดีค่ะอุ๊ย
ลานสาวมาแล้ว
จุกจุกหนูยุ่งนิดนึงค่ะ
เนี่ยพี่กำลังแบบว่าบอกลูกค้าว่าขอคนที่เคยกินจริงเม้นรีวิวให้หน่อยว่ากินแล้วเป็นไงบ้างขอคนกินจริงดื่มจริงทานจริงเม้นเข้ามาให้หน่อย
กิน กินแล้วดีมากเลยนะคะเนี่ย โนเนะน้องโนเนะก็กินแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแบบผิวเราก็จะดีขึ้นเวลาน้องโนเนะไปหาเพื่อนเพื่อนก็จะบอกว่าอุ๊ยดีจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อื ม เขาบอกว่าทำไมหน้าหน้าน้องคุ้นๆหน้าของน้องคนเนี้ย
เออ หนูไปซื้อกับข้าวปากซอยค่ะพี่
อืม แล้วแบบว่าไอ้
นั่งบินมาบินก็เลยเอาหมวกกันน็อกตบปากมันก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วลุงไปไหนอ่ะแล้ว ลุงไปไหนอ่ะน้องลุงลุงน้องไปไหนอ่ะ
เอาลงมาเข้ากล้องแล้วเนี่ยน้อง
อ่า เพื่อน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 คุณลุงมาหาค่ะ
โอเคขอบคุณน้องนะเดี๋ยวพี่อยากคุยกับคุณยายเอาติพอแล้วพอแล้วคนนี้พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหายายให้หน่อย
โทรหาเอ้ยเออเดี๋ยวโทรหาคุณยายเนาะ
ได้ พอพอแล้วน้องไม่มาขอบคุณมากเลยขอบคุณรีวิวนะครับน้อง
ค่ะ
โทรหายายให้หน่อยเอาคุณยาย
เดี๋ยวโทรหาคุณยายต่อไปนะครับ
แฝดน้องโมเน่บะครับพนะ น่าจะน้องโมอันนี้จะน่าจะน้องโม
มีมี่
อะไรไม่รู้บักมี่จริงๆแล้วคือวันนี้นะครับผมผมอยากพูดว่าบางคนเพิ่งเข้ามาเนาะขออ่าน ขออ่านชื่นใจหน่อย ให้คนรู้ว่าเราไม่มีหน้าม้าเราเอาคนทานจริงดื่มจริงของจริงวันนี้ในไลฟ์สดผม สี่พัน กว่าคนเนี่ย ใครบ้างที่ทานจริงแล้วทานจริงมันเป็นยังไงขอเม้นรสชาติความรู้สึกขมไหมเหม็นเขียวไหมไม่เลิศจริงหรือเปล่าเม้นมา เม้นมาเลยพี่น้องเม้นมา เม้นรวมมาเลย คือผมเนี่ยไม่ได้พูดถึงว่ากินแล้วมันซอยรสอันว่าคนอ้วนคนจ่อยไม่ไม่ได้อ้วนคนจ่อยดิพูดถึงปกติเลยเพราะของเราเป็นสมุนไพรแบบเนี่ยชาสมุนไพรอย่างนี้เลยเนี่ยมีชาเขียวเนี่ยพี่เขาเขียนเลยชัดเจนเลยมีชาเขียวมีใบเตยใบบัวบกใบมะรุมผงมัทฉะแล้วก็ผักแคลผักคิวอืมเนาะเพราะแล้ววันนี้อยากให้ตั้งใจในการฟังว่าอ่านหน่อยอ่านเม้นอ่านที่เม้นเขาว่าไงบ้างส่วนมากเราเอาเอาเราไปพูดเลยว่ามันช่วยเรื่องอะไรไม่พูดเลยเอาคนกินจริงเอาคนดื่มจริงไปเลย
นี่ไงกินประจำค่ะช่วยขับถ่ายดีมาก
ขับถ่ายดีพี่น้องเมื่อคืนนี่ขี่บออก
ชงน้ำเย็นได้ไหมคะนี่ไงครับชงให้ดูอยู่นะ
เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยขี่ข้าดักก่อนบางไงเบงกับบัวพี่น้องก็กินนี่เข้าไปกอดซ่อนซ่องหนึ่ง เบงออกนิ่มมากเลยอีหลี เบงออกนิ่มมากเลยเพียงหมื่นโอ้ยแสนเอ็ดแล้วแป๊บเดียวขายเล่นๆ อืม ทานได้สองห่อแล้วดีมาก ไม่พูดถึงเรื่องว่า
มันหอมแล้วกินง่าย FC บอกใช่
อ้วนหรือผอมนะมันพูดถึงว่าแต่ว่า คอยมันแต่ว่ามันลดบวม นาคอยบวมคอยกินไม่เอานาคอยว่ามันวีเชฟ หายก็เชฟโรเลต
กินดีค่ะความดันลดลงหลับสบายดีมาก
นั่น
จากคนกินจริงๆ
นั่น
จริงๆนะ
เฮ้ยกินจริงเหรอเนี้ยแก ความดันก็ไม่ขึ้น เป็นโรคหัวเจาะหัวใจยังกินได้ปกติได้พี่น้องแต่ว่ากะทำเป็นหัวใจแห้งแบบหัวใจรั่วอย่างไปไปหมอปรึกษา
ทาน
ต้อง
หมอก็เด้อ
พวกนี้ถ้าเกิดใครเป็นความดันแล้วลองทานไปสักพักแล้วลองไปตรวจความดันเบาหวานดู
ต้องถามก่อน
ความดันนี่เลือด
ดีขึ้น
ใช่
ใช่ความดันเลือด
มันจะดีขึ้น
สั่งแล้วค่ะห้าซองอุ้ย
ความดันนี่ขึ้นเลือดเลย
แบบ มันช่วยเรื่องความดัน ความบวม
จริงค่ะสบายมากห้องน้ำดีมากพี่น้องกินสบายมันสบายตัวจริงๆผมขอร้อง กินถั่วกินอีนีจะบอกอย่าให้ว่าข่อยตัวถอกบอกอีหลีข่อยพูดความจริงนะ
ให้แม่ ให้แม่เซียมรีวิวหน่อยค่ะ
ข่อยพูดความจริงนะจริงๆ
แม่กินสักแก้วไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ทำมาทำผมแล้วแม่ให้ผมไปนั่งแบบ
อ๋อ
เลือดแบบแบบดาราไลฟ์สดขายของมีผมทำไปด้วยอันนี้ด้วยไง
เออ
เออ กลิ่นหอมไม่หวาน พี่น้องถ้ามันหวานมาเตะปากเลยไปเตะปากเจ้าของโรงงานเลยก็ได้ไม่หวาน มันเตะปากใครไม่ได้สักคนเลยทั้งเมืองเพียงเจ้าของโรงงานเอาเปิดอย่างแบบนี้ก็เปิดข้างหลัง
อ๋อ
กินตั้งแต่สูตรหนึ่ง
อืม
ตอนนี้สูตรสามแล้วค่ะ
อืม คือวันนี้จริงๆแล้วผมอยากให้ให้ทุกคนได้ได้พิสูจน์กับตัวเองว่ากินเพื่ออะไร ลดบวมลดโซเดียมแล้วร่างกายมันจะเฟรชกินแล้วไม่แห้ง ชงเย็นเป็นอย่างนี้อันนี้คือชงเย็นนะดู ไม่เป็นไขนะแล้วใสมากดูนะน้ำใสมากเหมือนเรากิน เนี่ยใบเตย เห็นปะเหมือนเรากินใบเตย เหมือนเรากินใบเตยพี่น้อง ดูไม่ตกตะกอนนะอืม เหมือนเรากินใบเตย
ใครยังไม่เคยลองทานลองกดไปหนึ่งห่อก่อนก็ได้ครับ
มา
ทานได้สิบวัน
เทมาแล้วก็ได้
บาท
เดี๋ยวสีส้มเห็นปะเอาเย็นมันปะ
เอาเย็นครับ
อ่า เนี่ย ทำกินอยู่บ้านง่ายๆเลยเอาน้ำมา น้ำมันหมดแล้วเอายังไงโอ้ยอันนี้มันเปิดมันมันซูนไม่ได้
ไปใช้เบอร์ละอยู่นี่
เอาน้ำมา แก๊สออกซิเรส กินแล้วไม่อยากกินน้ำหวานเลยใช่ ใครที่อยากลดความหวานใครอยากหยุดกินหวาน ต้องตัวนี้เลยใครอยากหยุดกินหวานใครอยากลดความหวาน เมื่อนี้เขาก็โซ่พี่น้องผมกับโซ่ คือเท่าแท้
ผู้ใดมากินตำบักหุ่งกินปลาแดกดูดูน่ะ
เมียน
จริงๆวันนี้
ใครกินส้มตำบ่อยๆมากินเลย
ใครกินแบบกินเค็ม
ผู้ใดกินเข้มพี่น้อง
ติดเค็มติดโซเดียม
นี่นี่
ติดวะ อีตัวนี้นะอีตัว ปันนี่เฮิร์บนะ อีนี่คือใครกินแล้วหยุดกินหวานไปเลย ใครที่แบบว่าอยากหยุดกินหวานโดยที่แบบว่า ห้ามไม่ต้องห้ามใจถ้าเรากินอันนี้ไปแล้วมันจะมันจะ auto เลยมันจะไม่อยากกินน้ำหวานมันจะไม่อยากกินเอียงเลย พวกชาขอกชาเย็นชาอย่างแบบ มากินชาเขียวอย่างนี้ที่ที่มีประโยชน์เนี่ยเราทำแค่นี้เลยพี่น้อง เนี่ย คนดันไปข้างล่างไม่อย่าอย่าอย่าไปทำถุงมาแรงนะแค่แบบนี้ว่ามันจะถุงมันจะแตกแต่ถุงมันแข็งแรงอยู่ เนี่ยพี่น้องคนเลย ง่ายๆแบบนี้แล้วจะบอกว่าอะไรนะพี่น้องคือ มันขับโซเดียมขับฉี่เหนียวดีดีพี่น้อง
ผู้ใดเหงื่อออกยากๆน่ะแนะนำด้วยครับ
พูดอะไรไม่ค่อยแบบใครอยากขับเหงื่อเนาะเหงื่อเหงื่อไม่ค่อยขับผิวไม่ค่อยใสแม่นเหลวเจ้าบ่หนาใสเจ้าผิวบ่ค่อยเกลี้ยงพออย่างหูบ่ เจ้าบ่เหนียวออกเหงื่อจะมันบ่ออกมันสะสมในร่างกายเจ้า มันสะสม
เบาหวานทานได้นะคะ
มันสะสมในร่างกายของพี่เลย
เบาหวานความดันทานได้ครับ
เบาหวานทานได้นะครับ
อืม
น้องแซมก็ทานครับ
ทานไปเลยยิ่งดีนะเบาหวานเพราะเพราะเพราะว่าแบบ